สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Swiss With Me นะคะ อะไรอะไรทุกอย่างที่อยู่ใน switzerland เราก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สูตรหมูกรอบที่เราจะทำกันในวันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ง่ายมากนะคะ จริงๆอะหมูกรอบเนี่ยเท่าที่เราเห็นกันใน Google ใช่ไหมคะก็จะต้องแบบไปตากแดดไป ต้มไปทอดในน้ำมันนะคะวันนี้เรามีสูตรหมูกรอบ นะคะที่ไม่ต้องต้มไม่ต้องทอดในน้ำมันให้มันกระเด็นเลอะเทอะแบบ เต็มครัวนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ง่ายมากใช้อุปกรณ์แค่นี้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือพระเอกของเราหมูกรอบนะคะ นี่หนึ่งหนึ่งก้อนที่เท่าที่เรากิน แล้วก็เกลือป่นนะคะ เกลือป่น อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชู นะคะ ส่วนพระเอกตัวจริงของเราก็คือนี่เลยค่ะ ที่เราจะใช้ทำหมูกรอบในวันนี้ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองนะคะ ซึ่งของเราที่ใช้จะเป็นยี่ห้อฟิลิปนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆค่ะในการทำหมูกรอบ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันว่าเราทำยังไงนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วอันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ก็คือซับน้ำอะไรเรียบร้อยให้มันแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ส้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มาจิ้มหนังของเขานะคะ ซึ่งเราจะของเราจะใช้อันนี้ ซึ่งมันเป็นตัว ที่เอาไว้ ทิ่มข้าวโพดตอนเขาปิ้งข้าวโพดนะคะ เราก็มา adapt ทำมาเป็นที่จิ้ม หนังหมูสามชั้นของเรานะคะ เราก็จิ้ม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 ไปอ่ะ
จิ้มจิ้มไปให้ทั่วหนังเลยนะคะ จะบอกว่าหมูสามชั้นที่เนี่ยนะมันแพงมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินบ่อยไม่ได้ <laughs> เราควรจะกินตอนที่มันเราอยากกินนะคะ เราอยากกินจริงๆเราถ้าเราไม่อยากกินจริงๆเราก็จะไม่ทำเพราะว่ามันราคาเขาค่อนข้างสูงนะคะ เนื้อสัตว์ที่ switzerland เนี่ย ก้อนนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณหมูสามชั้นก้อนนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณเอ่อ สามสี่ห้าร้อยได้ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ
พอเราจิ้มหนังของเขาจนมันโอเคแล้วนะคะ เราก็ เอามีดนะคะ มาบั้งแบบนี้เลย อุ้ย ระวังมือด้วยนะคะ ใช้มีดเฉือนหนัง อย่าไม่เฉือนให้ขาดนะคะ เฉือนให้ถึงแค่ บริเวณหนังพอ มันจะลึกอยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็แล้วแต่ขนาดที่เราชอบเลยค่ะ ของเราจะชอบ เพราะว่าอันนี้เราจะเอาไปกินกับเมี่ยงหมูกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ จะทำเป็นชิ้นพอดีคำนิดหนึ่ง อ่า พอได้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ นี่มันจะลึกประมาณนี้นะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ เอาเขามาทาเกลือนะคะ เอาเกลือมาทา เอามาทาให้ทั่วหนังเลยนะคะ หลังจากที่เราทาเกลือเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำ เอามาใส่ในหม้อทอดของเรานะคะ ใครที่มีหม้อทอดเนี่ยแนะนำนะว่าควรจะใช้วิธีนี้ก็คือเอาฟอยล์อะรอง ข้างใต้นะคะ เพราะเวลาเราคิดว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันจะง่ายนะคะ พอเราทำเสร็จเนี่ยเราก็แค่ยกฟอยล์ตัวนี้ไปทิ้งนะคะ มันจะทำความสะอาดง่ายกว่า อ่า เราจะตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ เป็นเวลา เราจะตั้งเวลาทั้งหมด อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของหมูสามชั้นเราด้วยนะคะ ของเราเนี่ยขนาดมันค่อนข้างไม่ใหญ่มาก เราก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย เดี๋ยวอีก สี่สิบห้า นาทีเรามาดูกันนะคะ ว่าหมูกรอบเราจะเป็นแบบไง อันนี้ก็คือเป็นแมวบ้านไหนก็ไม่รู้นะคะ เข้ามาในบ้านเฉย สงสัยได้กลิ่นหมูกรอบ เมียวเมียว ตอนนี้หมูกรอบของเราก็ครบกำหนดเวลานะคะ สี่สิบห้า นาที อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน เด้เด้ อ่า นี่นะคะ จะเห็นว่าน้องเขาก็สุกแล้วนะคะ แต่ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมไม่กรอบ หนังไม่เห็นกรอบเลย หลอกหรือเปล่า ยังยังนะคะ เราตัวอีกมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ให้เราเอาหมูกรอบนะคะ ออกมาจากหม้อทอดแล้ว เราก็ค่อยๆเคาะเกลือที่เราทาไว้เนี่ย ที่เขาติดเป็นแผ่นๆเนี่ย ออกจาก ตัว ตัวหมู หมูสามชั้นของเรานะคะ แต่เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบหนังเริ่มตึงๆแล้วล่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้อง เอาน้ำส้มสายชูนะคะ ทาไปที่หนังเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาไป อบในหม้อทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีการคือให้เราเอาน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ใน ชามแบบนี้เลยนะ ใส่ไปเลยแบบให้มันขนาดพอดีกับ หมูสามชั้นของเรา ใส่ลงไป แล้วก็เอา หนังหมูนะคะ ด้านที่เป็นหนังเนี่ย เนี่ย ด้านที่เป็นหนังเนี่ย จุ่มลงไป ในน้ำส้มสายชูของเรา แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่แช่เอาไว้สักประมาณสองนาทีสามนาที หลังจากแช่ไว้สามนาทีครบสามนาทีนั้นเนี่ยเราก็เอาเขากลับมาใส่หม้อทอดอีกรอบนึงนะคะ ให้เอาด้านเนื้อขึ้นนะคะ เพราะเราอยากให้มันแห้งอีกหน่อย มันยังไม่ค่อยแห้งนะคะ ให้เอาด้านเนื้อเนี่ยขึ้นก่อน แล้วก็เอาใส่หม้อทอดอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ เป็นอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ ตั้งเวลาเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาทีแล้วกันนะคะ ขั้นต่อไปให้กลับด้านหนังขึ้นนะคะ ให้กลับด้านหนังขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วใส่กลับเข้าไปที่หม้อทอดนะคะ เป็นเวลาอุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบ เวลาก็ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบของเรา โอ้โห ดูความกรอบของหนังเป็นไงคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะด้วย นี่ กรอบแบบนี้เลย อื้อหือ texture ทุกคนดู ดู texture น้อง เสียงนะคะ ฟังเสียง ง่ายมากนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นเขานะคะ แล้วก็ให้ฟังเสียงความกรอบของเขาไปด้วย กรอบมาก เดี๋ยวเราจะไปกินกับเมี่ยงหมูกรอบนะคะ มา ดูนะคะ สวยงามมาก texture โอ้โห ชิมให้ดูนะ อร่อยมาก นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการทำหมูกรอบในหม้อทอดของเราสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เราคิดว่าการที่เรามีหม้อทอดสักอันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบโอเคเลยนะ ในการทำกับข้าว อย่างเช่นหมูกรอบเป็นต้นนะคะ ซึ่งสำหรับเรามันเป็นปัจจัยหลักเลย แล้วเราทำกินค่อนข้างบ่อยมาก เพราะมันทำง่ายขั้นตอนไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินหมูกรอบ เมี่ยงหมูกรอบกับสามีก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้าเมี่ยงหมูกรอบของเรา นี่ สลัดผักจุกๆ หมูกรอบจุกๆ เมนูหมูกรอบ ใช่ไหมชัด
Oh, very good. Very good. I'm happy to eat this now.
ตอนนี้เราก็ขอตัวไปกินหมูกรอบก่อนนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
Bye.